I got a switch in my head.
กราบสวัสดีครับอยู่ผม สิบสี่ เค นะครับ วันนี้ผมมา solo rank อีกเหมือนเดิมครับผม คิดซิกโลมมิ่งนะครับตาเนี่ย ขาดตำแหน่งใดผมก็เล่นนะครับ solo rank คอนยี่สิบแปดดาวครับ รุ่นก็ไปเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นมาให้ต้นเกมนะครับ คู่กลางเล่าเล่นเป็นคิดซิกกับคิดสี่นะครับ เล่นได้ยาวๆครับผมเล่นได้ทุกแรงนะครับคอมโบเนี่ย ทางนู่นเป็นลัมเบอร์กับอีชาครับ โอ้อีชาบักครับช่วงนี้โคตรแรงเลย ตีเร็วด้วย เมื่อไหร่ จี เอ็ม จะปรับครับผม โอ้ยกมีเลย เล่นบนสักหน่อยละกันครับ เอ๊ะ ไม่โดน ตีธรรมดา <laughs> เปิดบ้านกับผม มังกรจะเกิดครับผม ยึดพุ่มสักหน่อยละกัน ข้างบน เฮ้ย ไหวเฉย สวยครับ กิ่งใส่เลยนะฟินิก จังหวะนี้นะครับ ตรงมีรวบ ตรงมีซบ เนี่ย ใช่ครับ ล่มไปอีกหนึ่ง ยกสวย ล่มไปอีกสวยครับ แต่ทั้งมังกรเนี่ยทั้งคิวนะ สวยจัดครับจอดเนี่ย
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
ซับหรือเปล่าสนิทวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ่สวยแหละ โอ้โดนเก็บไปสามในสนิทแหละกับตัวเดียวเลย โอ้โห ไม่คุ้มเลยทุกคน ทางเราเล่นเยอะจัดนะ ได้มังกรได้คิวน่าจะถอยครับ
Even when you're hungry.
ไม่เป็นไรครับซิกกันใหม่ กดคนเดียวก็จะเงาๆนะครับผม แอนว่าเล่นด้วยกันไหนนะครับผม คอนยี่สิบดาว สามสิบดาวครับ ช็อตนี้ผมไปเสือเพื่อนก่อน หายตัว โอ้ช่วยไม่ได้ ท้อเลย เฮ้ย มาไง มาไง อย่าอีกหนึ่งที่ โห พอเล่นกับคิดสี่เรา ล้มเลย อ๋อมันเสียฟิกนะ คุ้มอยู่ครับ ไม่จะได้บนด้วย ได้ลิงด้วยหรือเปล่า โอ้ไม่แรงเลยคีราตัวเนี้ย
ถูกโจมตี
ออกมาเพื่อน สวย กลับบ้านกลับช่องดีกว่าครับผม
ป้อมเลน Dark ของเรา
จะออกเป็นล่างนะครับ กันเพื่อนโดนยกนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สลับ จัดไป
Deliver what I promised.
รวบหยอกๆละกันครับ รวบสองมีให้เห็นครับผม เฮ้ย มันเอาผมจริงนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฮะ ข้าป้อมเอาฟอเรนหมด เกินไปเปล่า เอ้ยเอ้ยมีคนรุ่นเดียว ยกเลยพี่ สวย บ่ต้องถึงสกิลสองนะครับ อันตีก็ตายแหละ เกินคิดสี่ ข้างบนฟรีนะ ชิล่าต้องขึ้นไปรับนะเพื่อน เหมือนจะเจอทีมเป็นงานอยู่นะครับผมตาเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไหวบ่เนี่ย หายตัว โอ้มันเห็นนะ ไม่หลังนะ รอดไหมล่ะ ให้รอดอยู่ครับทุกคน แต่เหมือนผมจะติดอยู่กลางวงล้อม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้รักเพื่อนมากเลยคิดสี่สุดยอดครับ นับถือใจครับจอนนี้ หน้ากลับจะโดนนะนะ เหยียบ รอบให้ได้นะ โอ้ไม่ตายเสียพลิกฟรีเลยผม เหยียบ โอ้ย นิดเดียว รู้สึกไม่เป็นใจเลย โล่มก็ไม่ได้ แค่รีก็ไม่ได้ ได้แต่ป้อม
ช่วยดู
แย่จังทุกคน แย่จังเลย
Eat and
แต่เหมือนแครี่เราจะฟาร์มฟรีทั้งเกมเลยนะเนี่ย ฟินิกแบบรุดเดียวตลอดเลย อย่าเดินยกนะ ไปไม่ทันนะ
Eat, sleep.
Repeat.
ผมจะเดินแต่กับคิดซี่นะครับผม เพราะว่าเป็นคอมโบกันนะ คอมโบคอมจอยครับช็อตนี้ โอฟิก จิบหายแหละ เฮ้ยไม่ได้เด่นสนิท ได้สนิทครับ
I learned that from
ได้แค่สนิทครับ บ่ได้ใจเขาดอก เหยียบโดนกันเลยนะ แต่ผมคนหนึ่งน่ะยังเข้าไปไม่ได้เลย ของยังไม่เยอะเลยครับตอนเนี้ย ยังได้ป้อมไม่ได้เลย ต้องรอคลิปเข้าจังหวะนี้แหละครับ หายตัว เหมือนไม่หายเลย ป้อมเหมือนเดิม ดูดิ สังเกตฟินิกกับผม รุ่นเดียวตลอดเลย เฉลี่ยตัวนี้เป็นตัวที่เล่นคนเดียวได้นะครับ ถือว่าเก่งสุดๆละมั้งผมว่า ท็อปๆ เป็นการหาเงินคนเดียว
ถูกส่งออกไปแล้ว
ทำไมไม่กิ่งถอยล่ะเฮ้ย โดนจัดดาวไปดิ หายตัว วาสนาตีธรรมดา <laughs> ชิบหายแล้วผมว่า คิดสี่โดนหายา แล้วผมไม่รอด ได้หายาครับผมสวย ถือว่าไม่ตายฟรีครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ทีมได้คล่องด้วย สวยจัดครับผมใจเย็นเพื่อนๆหิวน้ำนะทุกคน ขอดื่มน้ำแป๊บข้างบนยังไง รอบสองครับ มีให้เห็น สวยจัดครับจัดนี่ สยองกึ๋ม โอ้ ฟีนิกซ์นี่สุดยอดว่ะ ดันอย่างเดียวเลยครับ
รวมตัว Those days when I didn't have to do a thing.
เอาจริงนะมันไม่ออกกับผมสักไปเลยนะ ฟีนิกซ์เนี่ย มันแบบฟาร์มหาเงินตลอดเลยครับ แครี่ตัวนี้ ถือว่าดีครับผม เป็นตัวที่เอาตลอดตัวเองได้ โอเคครับ ดาวที่ยี่สิบเก้าของเราแล้วนะ สวยจัดครับ ขึ้นบ้านช็อตเดียวเลย ข้างนี่ครับผม ปัจจุบันก็เพิ่งสามสิบสี่เองครับ สู้ซีซั่นนี้แบบยากจริง แต่ก็จะพยายามครับผม เอ็ม วี พี คิดสี่นะ ยกสวยใจ damage ดีครับ สุดยอดเอาไปเลย เอ็ม วี พี ซานิดเม็ดม่วงด้วย ผมก็ assist มาสิบเจ็ดรัวเลยนะ คิดสี่คิวไปกี่ตัวเนี่ย ออกของกับประมาณนี้นะครับ damage คิดสี่เยอะจัดเลย ไปเลยครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันครับ เจอกัน